ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ลิงน่ารักยักษ์รักลิง เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมู ยายมอยขายหมียายมีขายหอยหมียายมอยแหย่หอยยายมีหอยยายมีกัดหมียายมอย เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผักระนองระยองยะลาทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี ดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จี้หูอีแม่ หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง อาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮียหมึกหกเลอะมุงมุงเลอะหมึกหมด ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่ รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก หูฉลามสยามหลุดเด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น ลิงใหญ่ถือลำไยเล็กลิงเล็กถือลำไยใหญ่ ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์งูกินหนูจนงูงงงวยสำลีขายหอมสำรวยขายสีสำสีเล่นหวยสำรวยเล่นปี น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอยตาตีตกต้นตาลตอตำตุตาตีตายใต้ต้นตาลมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีไหมไหมไม่ไม่ใช่ไหม ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานมาไล่ขว้างควายไป กล้วยตานีใบหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาทำได้ไหมล่ะไอ้สัส